ฟ้าทะลายโจรค่ะทุกคน เห็นไหม สวยมากๆเลย ฟ้าทะลายโจรมีประโยชน์หลายอย่างนะคะ สำหรับคนที่มีอาการผมร่วง วิธีการแก้ผมร่วงก็คือใช้ฟ้าทะลายโจรเนี่ยค่ะ เก็บสดๆ ประมาณ 1 กำมือใหญ่ๆนะคะ เอาไปตำ หรือเอาไปบดก็ได้สดๆนะ แล้วก็พอกที่ศีรษะเรานะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีนะ ให้ตัวยาซึมเข้าสู่หนังศีรษะของเรานะคะ แก้อาการผมร่วงค่ะ แล้วสำหรับคนที่เป็นไข้ตัวร้อนปวดหัวนะคะ อาการไข้ ใครที่ไม่อยากกินยาทั่วไปใช่ไหม อยากกินสมุนไพรก็เด็ดสดกินได้เลย แต่มันขมมากนะทุกคน จ้ะ อาการไข้ก็จะหายนะ แต่ว่ากินก็ต้องปรึกษาแพทย์แผนไทยด้วยนะคะ ขนาดที่รับประทานและปริมาณในการ ขนาดรับประทานแล้วก็ช่วงเวลาในการกินว่ากินได้นานแค่ไหนนะคะ นี่ต้นฟ้าทะลายโจรค่ะ เป็นสมุนไพรปลูกยาวไปเลย อย่าลืมปลูกนะคะ ง่ายๆค่ะ